ตา วันนี้ทำเมนูอะไร
นี่ไง สูตรเด็ดเคล็ดลับ มาดูกันว่าตาจะทำอะไร เรามาหั่นเครื่องผัดหมี่แดงโบราณกัน วันนี้เรามาเตรียมเครื่องผัดหมี่แดงกะทิโบราณ แต่ว่าเชื่อว่าทุกคน บางคนไม่เคยทำว่าทำยังไง แต่ตาจะมีวิธีทำให้ดูว่าจะต้องทำยังไง มาดูส่วนผสมของแกงไอ้ผัดหมี่กะทิโบราณว่ามีอะไรบ้าง มีถั่วงอก มีหมี่เส้นหมี่เราแช่ไว้แล้ว แล้วก็หมูสามชั้นหั่นบางๆ เพราะว่าเราต้องเอาไปเจียว แล้วก็เต้าหู้ ไข่นี่เราจะไว้เจียวทอดเวลาเราเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ ไอ้หอมแดง กะทิด้วยต้องใช้หัวมันนะ แล้วก็มะขามเปียก เต้าเจี้ยว น้ำตาลปี๊บ แล้วก็รสดี นี่เลยของสำคัญ ซอสแดง นี่เรามาเจียวหมูสามชั้นที่เราหั่นมาแห้งๆก่อนนะ หมูที่เราเจียวได้ที่แล้วนะ เราก็จะใส่หอมแดงลงไปเลย สามชั้นเราเจียวได้ที่แล้วนะ เราก็ใส่ เต้าหู้ลงไปเลย แล้วก็น้ำมะขามเปียก เต้าเจี้ยว แล้วก็รสดี ชูรสนิดหน่อย แล้วก็กะทิ หัวกะทิที่เราคั้นไว้ ก็น้ำตาลปี๊บ แล้วก็เคี่ยวจนส่วนผสมที่เราใส่ไปอะให้มันเข้ากันก่อน ระหว่างรอน้ำซอสผัดหมี่ให้ได้ที่เรามาหั่นไข่กัน น้ำผัดเราได้ที่แล้วนะ น้ำที่เราจะผัดหมี่ได้ที่แล้วเราก็ใส่ซอสแดงลงไป น้ำหมี่เราใส่ซอสแดงเราไปแล้วได้ที่แล้วมันจะมีรส3รสมีเปรี้ยวมีหวานมีเค็ม หรือเราจะชอบเปรี้ยวชอบเค็มเราก็เติมเอา น้ำซอสที่เราทำไว้มันเยอะเกินเราก็แบ่งไว้ เอาใส่ พอประมาณแล้วก็แบ่งไว้วันหลังเราก็จะทำกินแล้วก็เอามาผัดได้ เดี๋ยวเรามาผัดกันเลยนะเราใส่หมี่ลงไปเลย พอน้ำซอสเราได้ที่เราก็ใส่หมี่ หลังจากผัดเราผัดเสร็จแล้วอ่ะแล้วก็เคลียร์ เส้นหมี่ที่เราผัดอ่ะขึ้นขอบขอบกระทะหน่อยให้มันระบายความร้อนเพื่อเราจะใส่ถั่วงอกแต่ถั่วงอกมันจะไม่สุก ผัดหมี่แดงกะทิโบราณเราเสร็จแล้วนะลองเอาไปทำดู ลองไปชิมกันดูนะ อร่อยต้องลอง